รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ครับ ตลอดปีที่ผ่านมานะครับกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเกมแจกรถมาโดยตลอดและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เกมแจกรถก็จะทำหน้าที่มอบความสุขมอบโชคมอบความสนุกสนานให้คุณผู้ชมต่อไปครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงการงานมั่นคง ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงและขอให้เป็นปีแห่งความหวังกันต่อไปนะครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานทั้งสองทีมเดินทางมาถึงคำถามข้อที่ สาม กับข้อตัดสินชะตา ทีมไหนจะได้ครองตำแหน่งแชมป์ไป วันนี้ห้ามพลาด
ข้อหนึ่งบูชกับแพมได้แต้มข้อสองเต้ยกับอีคิวได้แต้ม ข้อนี้ตัดสินแน่นอนครับข้อที่สามครับมาหกตัวเลือก
มา ถามเกี่ยวกับเพชรหน่อยสิ
อ่า
และเต้ยอีคิวจะได้สลับก่อน
ครับ
โอ้นี่เลยเลขห้าประหยัดไฟ
ครับผม
ครับ
เลข
โบราณโบราณมุกโบราณมากเลขใครพูดเลขห้าแล้วตบว่าประหยัดไฟมุกโบราณมาก
ห้ากับหนึ่งครับ โอ้ยโบราณผมลอกออกทุกอันเลยนะห้ากับหนึ่งครับสลับกันครับ
ห้ากับหนึ่งสลับกันโบโบ
ไม่ให้สลับดีวะ
โย่
เอาอีกแล้วเหรอคุณจะใช้
เออ
บุชกับแพมว่ายังไง
เคล็ดเดิมเหรอ
ห้ากับหนึ่งสลับมาที่เดิมค่ะ
แก้เคล็ดตลอดเลย
ผมกะแล้วว่าคุณจะทำอย่างนี้คือเลขจริงๆที่ผมต้องการคือสองกับสี่เหมือนเดิม
ไม่จริงอย่ามาเพิ่งคิดเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่
แพมเนี่ยแทงสวนเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ
ครับผม
โอเคสลับกลับขึ้นเหมือนเดิมครับ
อันนี้แหละ
เออ
อันนี้แหละจะได้รู้
ข้อนี้คือข้อตัดสินแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ทีมใหม่ในเกมแจกรถนะฮะขอแนวทางหน่อยโบโบ
ครับนะ
ถามเรื่องอาหารเถอะเนี่ย
เอา
เป็นเรื่องของระดับ ไอ คิว ของสัตว์ชนิดต่างๆ
ผมบอกเลยว่าข้อนี้เนี่ย
ครับ
ผมตอบได้ง่ายมากเพราะเพื่อนๆผมก็เรียกผมอย่างนั้นอยู่แล้ว
เรียก ไอ คิว ว่า ไอ อยู่แล้ว
ใช่ครับ
สบายเลย
สบายอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
เป็น ไอ คิว เฉลี่ยของสัตว์ต่างๆ
ครับ
ครับผมโอ้
คือพูดง่ายๆนะครับมีภาพขึ้นมาสองภาพ
อะไรฉลาดกว่ากัน
You know this one?
อ่ะตอบว่าอะไรฉลาดกว่ากันมาขอคำถาม
Yes, I got it. สบาย
ถามง่ายๆเลยครับ
สบายอยู่แล้ว
Yes. เรื่องนี้
สัตว์อะไรมี ไอ คิว สูงกว่ากัน
ครับ
เลือกตอบภาพที่ ไอ คิว สูงกว่าระหว่าง สุนัขครับมือเตรียมไว้เลยนะครับเจอกับ หมูครับเอาแล้วบุชกับแพมได้ตอบก่อนนะฮะแล้วเลือกสุนัข
อ้าว เดี๋ยวก่อน หมู
หมู
คุณไม่รู้เหรอ
ไอไม่เคยดูหนังเหรอหมูตัว
เบฟอ่ะ
ชมพูเดอะเบฟไง
เออ
เออ
แล้วคุณรู้ไหมว่าจริงๆหมูมันฉลาดมากแต่คนเนี่ยต้องฆ่ามันก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉลาดเกินไปเขาเลยเอามันมากินไง
เออ
ไม่จริงอ่ะ
เปลี่ยนใจหรือเปล่าเปลี่ยนใจได้นะ
คือถ้าหมาฉลาดเนี่ยคุณเห็นหมาขึ้นรถไฟฟ้าเองไหม
ตันกว่าผิดบ้าง
ไม่มี
แล้วหมูหมูมันขึ้นรถไฟฟ้า
เออ
ผมซื้อขึ้นไปสองกิโลขึ้นรถไฟฟ้าเขาให้ขึ้นแต่ถ้าผมหิ้วหมาขึ้นไปเขาไม่ให้ขึ้น
นั่นหมูกรอบเปล่า
เออ
คือหมูเป็นหมูเป็นเป็นเป็นนะฮะ
เนื้อหมู
เปลี่ยนใจยังทันนะ
ทันไหม
เปลี่ยนใจไหม
เออคุณผู้ชมขอโทษนะครับ อี คิว
ตายแล้วครับ
ครับ
โอเค
ตายด้วยเหมือนกัน
มาเดี๋ยวรู้กัน
อ้าว ตอบมาแล้วว่าสุนัขนะครับบูสมันทำไมข้อนี้
ถูกครับ
แฮมมันทำไม
ผิด
มัน
ใช่แล้ว
คำตอบที่ทำไมมันยังไง
ถูก ถูก
มันถูกแน่นอนค่ะ
ผิด
มันยังไง
เลี้ยงหมา
ผิด
มัน
มาโคตรฉลาด ไอคิวโคตรสูง
มันผิดนะฮะมันผิดนะฮะ
ผมบอกแล้วไม่เชื่อคุณ
หมู ไอคิวเยอะกว่า
ทำไม
โอ้
อ่ะ
คือตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียนี่นะฮะหมูจัดเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆ
โห มามาทางนี้มา
นะคะงั้นหนูไม่อยากกินหมูแล้ว
ทำไมฮะ
มันสงสารดิ ไอ คิว สูงแล้วแบบมันก็ต้องรู้สิว่าแบบมันทรมานอยู่
แต่มันอร่อยนะฮะแต่มันอร่อยบางทีมันฉลาดกว่ามาเลยอร่อยกว่านะฮะ ไปกันต่อเลยนะฮะข้อสุดท้ายใครเป็นแชมป์ทีมใหม่ครับและระหว่างหมูเจอกับ
อ่ะกดเลย
นกฮูกฮะเอาแล้วบูสกับแพมได้ตอบก่อนทำไมเลือกนกฮูกฮะ
เอาเลย
นกฮูกมันเป็นสัตว์กลางคืนครับผมมันต้องใช้ พลังงานสอดส่อง
อ๋อ
คุณพลาดแล้ว
ล่าสัตว์ตอนกลางคืนโอ้โห
อ่า มันมันหุบปีกอยู่บนต้นไม้เราก็มองมองมันต้อง
ใช่ อ่า
ไอ คิว สูง
ใช่
ไม่งั้นมันล่าเหยื่อตอนกลางคืนไม่ได้
ใช่ครับ
แต่มันใช่หรือเปล่าล่ะบูธมันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันใช่ไหมคนนี้
ใช่ใช่
แถมมันใช่ไหม
ใช่
ใช่
มัน
ใช่แน่นอนเลยถูก
เป็น ที่
เอาคะแนนมา
มันผิดฮะมันผิดฮะ
คุณไม่เชื่อผม
หมูไอคิวสูงกว่า
Oh my gosh
อย่าบอกนะตอนจบคือหมูฉลาดสุดนี่จะแบบไม่
เอาละ
เออ
อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวผมสรุปให้เลยว่าตัวไหนฉลาดที่สุดแต่ตอนนี้บูสกับแพมคุณมีปัญหาแล้วฮะ
ครับ เชอ
เพราะว่าอีคิวกับเต้ยต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อเป็นแชมป์เลย
โอ้ยคุณคุณคุณมือลั่น
ตีเสมอให้ได้
มือได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ไฟก่อน
ครับ
ไปเจอนกฮูก
เคลียร์ไฟ ตั้งใจให้ดีนะฮะ
นกฮูกกับอะไรมากกว่า
มาดูเลยว่าจะจบข้อนี้เลยหรือเปล่านะฮะ
Dolphin
สัตว์อะไรมี ไอ คิว สูงกว่ากันครับนกฮูกเจอกับเจอกับหนูฮะโอ้โหเอาแล้วบูสกับแพมได้ตอบก่อนฮะ
เอ้า ทำไมมือคุณเร็วอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนคุณซ่อนมืออะไรไว้ในกางเกงหรือเปล่า อ๋อไม่มีนะฮะเพราะว่าเห็นมืออยู่อย่างนี้มันกดได้ยังไงอะ
ฮะ
ไม่น่าใช้มือ
ไม่นึกว่าใช้มือโดนกางเกง
เขาอาจจะใช้มือมือสามเขากดมือที่สาม
งงมากหันไปแต่ละทีโอ้โห
ตอบมาแล้วว่านกฮูก
ครับ
ถ้าใช่คุณตีเสมอขึ้นมานะฮะแต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มให้เต้ยอีคิวเป็นแชมป์เลยนะฮะจบเลยนะฮะ แล้วนกฮูกมาทำไมแพม
มันน่ารัก
มันยังไง
มันไม่ใช่มันน่ารักมันถูกไหม
น่ารักไม่เกี่ยว
มันถูกเพราะมัน
บุส
มันน่าจะถูกค่ะ
มันน่ารักครับ
อ่าใช่รู้แต่ว่ามันถูกไหม
มันน่ารัก
มันผิดฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะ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 คุณเต้นแห้งทำไมฮะ เดี๋ยวยังไงทีมงานตัดต่อปูซาวด้วยอย่าให้น้องผมเต้นแห้ง
เฮ้ยเพลงเดี๋ยวก่อน เพลงมันไม่มีโอ้โห
เต้ยกับอีคิวเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันที
เราคงจะพอทราบกันอยู่แล้วว่า ไอ คิว โดยเฉลี่ยของคนปกติจะเท่ากับ หนึ่งร้อย รวมถึงสัตว์ที่น่าจะฉลาดพอๆกับคนอย่างลิงชิมแปนซี คราวนี้เรามาลองดูของสัตว์ชนิดอื่นๆกันบ้างค่ะ เริ่มกันด้วยอัจฉริยะแห่งท้องทะเลอย่างเจ้าหมึกยักษ์ที่มี ไอ คิว เฉลี่ยมากที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม โดยเซลล์ระบบประสาทของหมึกอยู่ในหนวดทั้ง แปด เส้น ทำให้หนวดแต่ละเส้นสามารถตัดสินใจได้เอง ทั้งการเคลื่อนไหว การแหวกว่าย และการสังหารเหยื่อนั่นเองค่ะต่อกันด้วยเพื่อนของโบโบเองค่ะ อย่างน้องหมูอูดอูดเมื่ออายุเข้าวัยเจริญพันธุ์จะฉลาดพอๆกับเด็กอายุ สาม ขวบกันเลยทีเดียว โดยมี ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ถัดมาด้วยสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักอย่างน้องสุนัข เรามักจะชื่นชมความฉลาดของสุนัขที่ฝึกและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็มี ไอ คิว เฉลี่ยน้อยกว่าหมูอยู่หนึ่งระดับเท่านั้นค่ะ ตามมาด้วยสัตว์ตัวกระจิริดอย่างเจ้าหนูก็มี ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า ซึ่งหนูมักเป็นสัตว์ที่ถูกนำมาทดลองและศึกษามากที่สุด เพราะมีจิตใจคล้ายกับคนนั่นเองค่ะมาถึงสัตว์กลางคืนอย่างเจ้านกฮูกที่มักถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา และมีระดับ ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ที่ เก้า ค่ะ ปิดท้ายด้วยเจ้าเวหาอย่างนกพิราบ เป็นสัตว์ที่สามารถตระหนักรู้ได้ในพื้นฐานสถานการณ์ที่ซับซ้อน นับว่าเป็นสัตว์ที่มีระดับ ไอ คิว เฉลี่ยน้อยที่สุดในตัวเลือกทั้งหมดอยู่ที่ หกจุดห้า ค่ะ
เต้ยกับ อี คิว แชมป์ทีมใหม่นะฮะนาฬิกา
เย้
Timex รุ่น Timex เอ็กซ์ พี นั้นนะครับ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ รับไปเลย ทีนี้เต้ยกับ อี คิว กำลังจะไปป้องกันแชมป์เพื่อไปลุ้นรถแล้วฮะบุช
ครับ
ครับ
กับแพม
ครับผม
ส่งความปรารถนาดีให้แชมป์ทีมใหม่หน่อยฮะ
ครับสู้ๆครับนกพิราบ
ขอแปลว่าโง่แปลว่าโง่ฮะ
เดี๋ยวตามออกมาด้วยดิตามออกมาด้วย
นกพิราบแปลว่าโง่
คุณให้เกียรติผมมากเลยครับเพราะปกติผมเป็นอะมีบ้าเลยนะฮะ
โอเค
ครับผม
ก็ถือว่าเขาดวงดี
ครับ
ครับ
เหมือนมากับดวงอ่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
แค่นั้นแหละ
โอเค
เอา
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับบุชกับแพมครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอรา
คุณผู้ชมครับ
ฮะ
ในที่สุดความสงบสุขก็กลับมาสู่รายการแล้วอีกครั้งอ้าวมาแสดงความยินดีกับเต้ยและอีคิวด้วยฮะ
Yes.
Yes yes yes
สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้
คืออะไรครับนะ
ป้องกันแชมป์สมัยแรกคุณให้ได้
ครับผม
ถ้าทำสำเร็จเราจะไปเลือกรถยนต์ที่ชอบและตามหากุญแจที่ใช่ของมัน
โอ้
อ่า
คุณพร้อมนะฮะ
พร้อมมาก
พร้อมครับ
โอเค
มาเลย
เอาล่ะเต้ยอีคิวขอแสดงความยินดีในฐานะที่คุณเป็นแชมป์ทีมใหม่นะครับ
ครับผม ครับ
ผมจะแจ้งสิทธิประโยชน์ให้คุณทราบก่อนในการเป็นแชมป์นะครับถ้าเกิดคุณป้องกันแชมป์สำเร็จนะฮะผมบอกเลยว่า
ยังไงครับ
เรามีของรางวัลพิเศษมอบให้คุณครับเป็นคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวนสองพัน
เฮ้ย
บาทจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ครับ
โอ้โห
แต่ที่จี๊ดไปกว่านั้นก็คือบัตรสมาชิกระดับแม็กการ์ดระดับ วี ไอ พี เลย
ได้อะไรมั้งครับแม่กัส
ส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละห้าสิบสตางค์แล้วคุณ
เฮ้ย ทุกลิตรเลยเหรอลิตรหนึ่งห้าสิบลิตรหนึ่งห้าสิบ
ทุกลิตรเลย อ่าเห็นเงินอันนี้ดีเพราะน้ำมันราคามันขึ้นลงกันหลักสตางค์แล้วก็ส่วนลด
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยเป็นต้น
ว้าวว้าวว้าว
กินกันให้ไม่ต้องนอนเลยนะฮะ
อ่า แต่ผมบอกเลย ว่าผู้ท้าชิงที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ยังไงครับ
คนหนึ่งนี่ก็เรียกว่าเป็นศิลปินขาแดนซ์รุ่นใหญ่ อีกคนหนึ่งเป็นนักแสดง
ขาแดน ครับ
ช่องสามของเรา แล้วก็พร้อมจะต่อยคุณสองคนถ้าคุณ
ทำไมขนาดนั้น
ถ้าคุณงี่เง่ากับเขา
ผมปีนเกลียวไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยเพราะนั้นผู้ท้าชิงเชิญเลยครับมา
ครับ โอ้โห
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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไหน
ต้อนรับพี่เอ็กซ์กับพี่เอ็กซ์
ครับผม
เดี๋ยวใคร
ครับผม
โอ้ double X เลยเหรอ
เอ็กซ์ครับ เอ็กซ์ทั้งคู่
เอ็กซ์ทั้งคู่คนหนึ่งเอ็กซ์ไฮแจ็ค
เดี๋ยวเป็น X ครับ
อ่ะ
ครับ
โอเคอีกคนหนึ่งเอ็กซ์เฉยๆ
เออ
โอ้โห
แต่ก็ X พอตัวครับ
คุณนะ
ครับผม
สวัสดีพี่เอ็กซ์ไฮแจ็คยังฮะ
สวัสดีครับพี่เอ็กซ์ครับพี่สวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับคุณน้อง
ตอนพี่เขาเฟี้ยวพวกมึงยังรถที่นอนครับ ผมบอกเลย
อันนี้ชมใช่ไหมฮะ
ครับ
พูดอย่างนี้รู้รุ่นเลยสิเนี่ย
ตอนเขาเป็นศิลปินคุณยังกินตัวเองในเป
โอ้โห
เพราะนั้น เคารพนับถือกันนิดหนึ่ง
เราให้เกียรติเขานะครับ ครับผม
ฮะเอ็กซ์ไฮแจ็คบอกเลย
ไฮแจ็คนะฮะ
อัลบั้มแรกของพี่เขาเนี่ยอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
รุ่นใหญ่เก่าแก่
กลับดีกว่า
ไป
เดี๋ยวอีก
เดี๋ยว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 แหม โอ้โห
นี่ไง
อีกสักห้าปีเลี่ยม
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
เป็นอย่างนี้ไง
แขวนได้แล้ว
คนอื่นมีตั้งเยอะแยะชื่อเหมือนกันทำไมมาคบกันสับสนเป็นบ้า
ฮะ
เออเนาะ
ครับ
แล้วเรียกกันยังไงครับเนี่ย
มาคบกันได้ไงเนี่ย
เรียกให้ถูกนะ X ไหนเนี่ย
มี X ใหญ่กับ X เล็ก
X ใหญ่ X เล็ก
ไอ้คนไหนใหญ่กว่าครับพี่
ต้องพิสูจน์ไปดูกัน
โอ้โห
เอาละเอาละ
อ่า
ครับยอมไม่ได้เรื่องนี้
แต่ผมบอกพี่สอง
ครับ
เอ็กซ์ ก่อนเลยนะฮะว่าถ้าล้มแชมป์สำเร็จนะฮะเด็กฟันกลาสเซสจะมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่น
ครับ
D Series มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทให้เลยครับ ใส่รอๆเลยแต่ถ้าไม่สำเร็จของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันที
อ้าว ครับผม
อ่ะบอกอะไรกับผู้ท้าชิงคุณหน่อยไหมฮะ
เอ้ย
รถนี่นะฮะผมเลือกเลือกไปยันพิตตี้ข้างหลังว่าเออคนไหนสนใจจะขึ้นกับผมนะฮะ
นั่นไง
เราต้องไปเลเวลหนึ่งก่อนเอาเรื่องรถเรื่องรถ
เอาเรื่องหนึ่งก่อนเหรอ
อ่า
เรื่องรถก่อน
คือเห็นกับความลำบากครับเพราะตอนนี้เนี่ยลูกก็เล็กครับผมแล้วค่าเทอมลูกก็แพงนะฮะ
อ๋อ
ขอให้รถผมมาเถอะฮะโอ้โห
ฮะ อ่ะพี่ สอง เอ็กซ์ บอกอะไรกับแชมป์หน่อยฮะ
เชิญครับพี่
ไปเลยเอ็ก ไม่ต้องพูดมาก
อ่า
เคยดูหนังเอ็กไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหนังที่พี่เอ็กเล่น
เดี๋ยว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 
อ๋อโอเค
อ๋อ
ละครละคร
โอ้โหสายโจรทั้งนั้น
ของอาจารย์
อ่า
อาจารย์ดึงเลยเลยอาจารย์
มาปล้นเหรอจะมาปล้นเหรอเฮ้ย
ระวังตัวไว้หน่อยพี่เขาสายโจร
สายโจรนะฮะ
แต่อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นนะ
เออ
อ่าเพราะนั้นมาเลยครับเอาละทั้งสองทีมพร้อมนะฮะ
ครับผม พร้อมครับ
ครับผม
คุณเป็นอะไรกันฮะ
ซ้อมก่อนเห็นพี่เขาเป็นแดนเซอร์ต้องวอร์มก่อน
ก้นวอร์มเลย เรียกกลับก่อนเลย
เออ เกมมันไม่ได้ต้องใช้พลังงานขนาดนั้นเลยฮะ โอ้โ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมัน
ไหวหรือไหวหรือ
ห
ไม่ใช่ต่อยมวยนะ
เปล่าเนี่ย
ครับเอามาคำถามข้อที่หนึ่งครับโบโบ้ขอหกตัวเลือกหน่อยครับ ศักดิ์ศรีแชมป์ครับเต้ยคิวได้สลับคู่แรกก่อน
หกครับได้อะไร
สามครับ
หกกับสามสลับกันโบโบ
หกสามครับ
อ่า
สวยสวยสวย
พี่ สองเอ็กซ์ ครับสลับหนึ่งคู่ครับ
เชิญครับพี่เอก
เชิญพี่เอกด้วย
หกกับสามอีก
หกกับสามไม่เอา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 ห้ากับสี่
ห้ากับสี่สลับกันครับโบโบอ่า
เอาแล้วไง
เลขท้ายสองตัวนี้นะฮะ
ครับผม
โอเค เรามาฟังแนวคำถามข้อแรกกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับโบโบ
ผมรู้ดีเลยครับเรื่องนี้นะฮะ
ยัง
ยัง
ซ้อมก่อนเห็นเขาชอบเล่นกันเนี่ยมารายการนี้
เป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาประชาชนจากรัฐบาล
นั่นไงโอ้โห ผมค่อนข้างได้รับ
ครับ
ระดับชาติเลย
ผลกระทบนะฮะฮะโอ้โหเรื่องนี้ผมรู้ดี
อ่า
สภาพเศรษฐกิจแย่
ครับ
โอเค
ซบเซาอย่างหนัก
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ผม
คำถามข้อหนึ่งว่าไปโบโบ
มา
ฟังดีๆนะครับรัฐบาลออกมาตรการไหนมาให้คนไทยใช้ก่อนกัน เราจะนับจากวันที่เริ่มนโยบายเลยนะฮะจะขึ้นมาสองมาตรการกดไฟฝั่งที่มาก่อน
ครับผม มา
เยี่ย
มา
อ่ามือใกล้ๆปุ่มไว้เลยนะฮะระหว่างมาตรการแรก เราไม่ทิ้งกัน เอาละฮะเราไม่ทิ้งกันนะฮะโอเคเจอกับมาตรการนี้ครับกดไฟอันที่มาก่อน เราเที่ยวด้วยกันครับเอาละตอนนี้แชมป์ได้ตอบก่อนเต้ยคิวเลือกเราไม่ทิ้งกัน
ใช่ครับ
ครับ
ทำไมคิดว่าเราไม่ทิ้งกันกับเรา
เยอะไปเพราะว่า
คือมันเกิดโควิดมาปั๊บเนี่ยมาตรการนี้เกิดขึ้นมาเลย
เที่ยวด้วยกัน
ใช่ครับ
เพื่อชดเชยนะฮะเสร็จแล้วพอคนเริ่มมีตังค์จากนี้นะครับได้เดือนละ
ครับ
ห้าพัน เสร็จก็เอาไปเที่ยวต่อฮะ
เออเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาเพิ่งจะมาตอนนี้เพิ่ง
ครับ ตอนช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ครับผม
อ๋อคุณเชื่อว่าเราไม่ทิ้งกันมาก่อน
คือเราต้องเริ่มจากมีเงินก่อนครับมีเงินก่อนเราไปเที่ยวต่อฮะ
อันนี้ข้อมูลแน่นนี่ของจริงหรือของเก๊เนี่ย
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ฮะ
จริงๆถ้าเที่ยวมาก่อนนะ
ฮะ อ่า
เอาเหรอ
ไอ้เที่ยวที่หลังอ่ะอีกเที่ยวนึง
แสดงว่าพี่
อ๋อ
สอง เอ็กซ์ ถ้าเกิดจะตอบตอบเราเที่ยวด้วยกัน
ไม่เราไม่ทิ้งกันครับ
อ๋อ เราเที่ยวด้วยกันนี่ผมจำแคมเปญนี้ได้มันจะมีคนคอยทักเราว่าเที่ยวไหมพี่
ยังไงครับ เฮ้ยไปซอยไหนมาครับเนี่ย
นั่น
ซอยตันซอยปันหรือเปล่าครับ
นั่นน่าจะคนละมาตรการ
คนละที่กัน
โอเคตอบมาแล้วฮะเราไม่ทิ้งกันแล้วมันทำไม
ครับ มันถูกครับ
มันทำไม
มันถูก
มันทำไมมัน
มันถูก
เต้ยมันทำไม
ใช่
อีคิวมันทำไม
ถูก
ถูกที่สุดครับ
มัน
ถูก
มันถูกต้องครับผมโอเคมาแล้วนะฮะหนึ่งแต้มนะครับ
เดี๋ยวกลับไปผมเปิดดูไฮแจ็คเลยทุกวันเลยไฮแจ็คไฮแจ็ค
คุณนะคุณนะ คุณใจเย็นกันฮะคุณฮะใจเย็นกันฮะ
ขอขัดขาทีได้ไหม
มึงเต้นอย่างกับได้รถแล้วเลยฮะโอเคใจเย็นก่อนเก็บพลังไว้ก่อนไปกันต่อเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
และระหว่างเราเที่ยวด้วยกันเจอกับ ชิมช็อปใช้ฮะเอาแล้วตอนนี้พี่ สอง เอ็กซ์ ได้ตอบก่อนฮะ
พี่มือไวขนาดนี้ครับ
เฮ้ย
พี่ใช้มืออันไหนครับเมื่อกี้มือพี่ยังลอยอยู่เลย
เขาไวอยู่แล้วด้วยประสบการณ์อายุด้วย
อ๋อ
ครับ
ครับผมนึกว่าพี่มี
พี่ สอง เอ็กซ์มั่นใจเลยว่าชิมช็อปใช้มาก่อนแน่นอน
มัน ครับ
ครับผม
โอเค มันยังไงฮะชิมช็อปใช้มาตรการมันยังไงผมจำไม่ได้
มันก็ต้องชิมช็อปใช้แล้วก็ไปเที่ยวไงครับ
อ๋อ
จำผิดจำผิดหรือเปล่าก็ต้อง
ถูกไหมฮะ
ฮะ
เที่ยวก่อนถึงค่อยกินไงพี่
ครับ
ไม่ใช่มันต้องชิมเที่ยวใช้แล้วไปเที่ยว
ครับ
ครับ
จริงตามหลักของมาตรการอย่างนี้แล้วแน่นอน
พี่ดูงงๆนะฮะ แต่ขอให้ใช่นะฮะชิมช็อปใช้มาทำไมพี่เอ็กซ์
มา ผิดถูกผิด
และพี่เอ็กซ์กับพี่เอ็กซ์และพี่เอ็กซ์ทำไมมึงต้องชื่อเหมือนกันวะทำงานยากจังเลยพี่เอ็กซ์และพี่เอ็กซ์มัน
ผิด ใช่ผิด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 
ยังไงมันมัน ถูกต้องครับผมโอเคเอาแล้วชิมช็อปใช้มาก่อนนะฮะ
น้อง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 ทำไว้
อ่า สำหรับศิลปินดาราหรือผู้แข่งขันที่ยังไม่เล่นรายการนี้ยังไงอย่าคบคนชื่อเดียวกันพิธีกรทำงานลำบากนะฮะพี่เอ็กซ์กับพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์กับพี่เอ็กซ์กล้องก็ไม่รู้จะตัดไปทางเอ็กซ์ไหนโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนละหนึ่งแต้มไปต่อเลยนะฮะสามแต้มได้หนึ่งข้อนะฮะ
โอเค
ชิมช็อปใช้เจอกับมาตรการนี้ฮะมันคือ ช็อปดีมีคืนนะเอาแล้วตอนนี้เต้ยคิวได้ตอบก่อน
กดไปงั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน
โถ่
ฮะ
อ่ะยังไง
มั่นใจครับชิมช็อปใช้มาก่อน
อะอะ
มาครับอันนี้
นี่ดูเป็นปีแล้วอยู่เป็นปีแล้ว
คือไอ้ชื่อเนี้ยคนรู้จักกันทั้งประเทศแล้วแต่อันเนี้ยเนี่ยผมยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ ช็อปดีมีคืนนี่ตอนไหน
อ่า
cashback อย่างเงี้ยเหรอ
Yeah you know
อ๋อชิมช็อปใช้นี่คุ้นเลย
ติดชาวบ้าน ครับ
ฮะ
ขอให้ใช่นะฮะแล้วมันทำไม
ใช่และใช่และใช่
อีคิวมันทำไม
ใช่ครับ
เอ้ยมันทำไม
ใช่ครับใช่ครับ
มัน
ผิดผิด
ใช่ครับใช่
ยังไง
ผิดผิด
ครับใช่ใช่
ทำไม
ผิดไม่ใช่
ใช่ใช่ไม่
มันทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกสิถูกสิ
มัน
ไม่ไม่
ถูกสิถูกสิถูกต้องครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ
มัน ถูกต้องครับผม โอเค
โอ้ยนี่ลุงบอล
ขอโทษคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านด้วยนะฮะ
ฟิลมันได้ feel มันได้จริงๆ feel มันได้
นี่เป็นตอนที่โหวกเวกโวยวายมากฮะ ผมก็รำคาญนะคุณผู้ชมผมก็รำคาญโอเคไปกันต่อเลยนะฮะคุณต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะฮะ
ครับผม แป๊บเดียวผม
และระหว่างมาตรการนี้ครับช็อปดีมีคืนเจอกับ ช็อปช่วยชาติฮะเอาแล้วพี่สองเอ็กซ์ได้ตอบก่อน
อ้าว
อ้าวพลาด
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วพลาดแล้ว พลาดแล้ว
ผมตั้งใจจะกดทางขวาเนี่ยผม
เออ ให้เปลี่ยนนะเปลี่ยนทันไหม
ให้พี่เลยครับ
พี่สองเอ็กซ์
ไม่เปลี่ยน
มั่นใจว่าช็อปดีมีคืนมาก่อนช็อปช่วยชาติ
ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่าช็อปช่วยชาติมาทีหลัง
ครับ
เท่านั้นเลย
แค่นี้
อันนี้เหตุผล
แค่นี้
ขอ
X X บอก X บอก
แค่นี้
ขอพี่อีก X อันนี้อันนี้พี่
ฮะ
X กับพี่อีก X
อ่าอีก X
จริงๆแล้วช็อปดีมีคือผมว่าคุ้นคุ้นคำนี้คุ้นกว่าคุ้นกว่า
อ่ะ ช็อปช่วยชาติ
คุ้นก่อนคุ้นก่อนช็อปช่วยชาติ
แต่ถ้าเกิดคุณสองคนเลือกได้ก่อนคุณจะเอาอะไร
อ่า
ผมก็เลือก ช็อป
เอาไงเอาไงเคลียร์
โอเค
เฮ้ย
เคลียร์
ผมเห็นผมเห็นด้วยกับพี่ครับแต่ว่าเผื่อพี่พลาดก็ยกคะแนนให้ผม
ช็อปช่วยชาติผมมั่นใจ เออผมมั่นใจช็อปช่วยชาติ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเขาพลาดคุณนำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อ
โอเคเพราะนั้นพี่ สองเอ็กซ์ ต้องลุ้นนะฮะชอบดีมีคืนมาทำไม
ถูก
พี่ X
ถูก
กับพี่ X
ถูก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 
และพี่ X กับพี่ X และพี่
ถูก
กับพี่ X
เดี๋ยวนะเหนื่อยไหมเนี่ย
พี่ X มันผิดฮะ โอ้ เพราะฉะนั้นในข้อแรกครับเต้ย อี คิว นำไปก่อนหนึ่งคะแนน เดี๋ยวนะมึงเสพอะไรกันมาเหรอ
เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเริ่มเหนื่อยแล้ว
หลายครั้งที่ประเทศของเราเจอวิกฤต รัฐบาลจึงได้ออกมาตรการมาเพื่อเยียวยาประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้นนะคะ เริ่มกันที่มาตรการแรกที่ใช้กันมาอย่างต่อเนื่องถึง สี่ ปี อย่างช็อปช่วยชาติ ที่เริ่มใช้ครั้งแรกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยมีเงื่อนไขคือ ทุกการใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและค่าบริการภายในประเทศ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในมาตรการชิมช็อปใช้ ซึ่งผู้ได้สิทธิ์นี้จะได้วงเงินเป๋าตังจำนวน หนึ่งพัน บาท ในการนำไปท่องเที่ยวในจังหวัดที่ลงทะเบียน และเงินเป๋าตังสองที่ต้องเติมเงินในแอปเพื่อใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งจะได้เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดที่ตัวเองอยู่ค่ะต่อด้วยมาตรการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการที่ใช้ช่วยเหลือแรงงาน อาชีพอิสระ และลูกจ้างชั่วคราว ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อรับเงินชดเชยรายได้จำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมาถึงมาตรการสำหรับคนรักการท่องเที่ยวอย่างเราเที่ยวด้วยกัน มาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย ผ่านการท่องเที่ยวที่มีเงินคืนให้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งตั๋วเครื่องบินและที่พักสำหรับโรงแรม ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ สิบห้า สำหรับประชาชนค่ะอีกหนึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมาตรการคนละครึ่ง ก็เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม โดยสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับคือ รัฐจะช่วยจ่ายค่าสินค้า อาหารและเครื่องดื่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งโครงการไม่เกิน สามพัน บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยมาตรการช็อปดีมีคืน มาตรการที่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สามารถใช้สิทธิหักลดหย่อนภาษี จากค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการในประเทศ ได้ตามที่จ่ายจริง ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคน โดยมีการเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ตอนนี้นะฮะ
ครับ
เต้ยกับอีคิวต้องการอีกหนึ่งข้อเพื่อป้องกันแชมป์
หนึ่งข้อ ครับผม
Yeah
เพราะนั้นที่ สอง เอ็กซ์ นะฮะต้านเอาไว้ให้ได้นะครับไปหลอกคำถามข้อที่สองครับ
ครับผม
หกตัวเลือกมาโบโบและพี่ สอง เอ็กซ์ จะได้สลับก่อนบ้างครับหนึ่งคู่
ครับ
สองกับสามครับ
สองกับสามสลับกันมาโบโบ เอาล่ะแชมป์ครับเต้ยอีคิว
แชมป์มีแค่หนึ่งเดียวผมขอเลือกเลขหนึ่งครับ
หนึ่ง
ผมขอเลือกเลขสี่
หนึ่งกับสี่สลับกันโบ
ครับผม
ในข้อนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อตัดสินเลยหรือเปล่านะฮะหรือพี่
ครับผม
สอง เอ็กซ์จะตีเสมอได้ครับขอแนวคำถามหน่อยครับ
ครับ
อ่า ข้อสองนี่ผมว่าทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะถนัดพอกัน
เรื่องอะไรครับ
ฮะ
เป็นลำดับการถือกำเนิดของค่ายเพลงในเมืองไทยครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่พี่พี่
อ่า
พี่ตอบแล้ว
เอ็กซ์อยู่ค่ายอะไรครับ
นี่ก็ศิลปินรุ่นใหญ่
เอ็กเลย
พี่ตอบแล้วล่ะ
นี่ ผ่านมาหลายรุ่น
ตัวใหญ่เลย
คนนี้ก็ดีเจ
ครับผม
นี่
อ่า
ศิลปินนิ้วก้อยบ่นว่าเหงาพี่ทันหรือเปล่า
เพลงอะไรวะ
พี่เพื่อนอะไร
เดี๋ยว
คือช่วงนึงผมเคยดังครับ
นิ้วก้อยหมดแล้วเหงาวะ
ยอดยอดดาวน์โหลดเป็นล้านนะฮะ
มันคืออะไรไอ้มันเขียนนิ้วก้อยมันคืออะไรนะ
ซิงเกิล ซิงเกิลสุดยอดของ อี คิวฮะ
ครับผม
จริงเหรอ
ผมเคยออกซิงเกิลครับ
เออ
เหรอ
ครับผม
อ่า
ดังพอสมควรแถวภาคใต้ฮะ
เกิดไม่ทันอ่ะ
คือ
เดี๋ยวทำเป็น calling melody ให้
เวลาคนดูใน YouTube ต้องกดสองทีเลย
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
กด follow แล้วก็กดอีกที unfollow เลย
ครับผมตอนนี้เป็นเป็นเพลงที่ยอด dislike เยอะที่สุดแล้วนะฮะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยครับ
ทำเอาไว้ให้ประชาชนถมถุยแก้เครียด
ใช่ครับคุณที่ยังได้รายได้จากยอดดาวน์โหลด
พี่พี่นั่งก่อนพี่
อ่ะเพราะนั้นคำถามครับ
มา
ให้เพลง
คำถามง่ายๆเลย
ครับ
ค่ายเพลงค่ายไหนเกิดก่อนกัน
โอเค
เห็นภาพสองค่ายตบไฟฝั่งที่มาก่อน เอาแล้วนะครับระหว่าง
แหมถือว่าเปิดเกมได้ดีนะคะแชมป์ขา ตอนนี้ขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งต่อศูนย์มาลุ้นต่อว่าแชมป์จะสามารถรักษาบัลลังก์ได้หรือไม่ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ
GOBANANAS.